ก็สวัสดีครับพบกับผมรายการสวัสดีเซอร์นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเกม GTA V นะครับผม ก่อนที่จะขอรีวิวเกมขอ stop อันหนึ่งนะครับผม ก็มาเลยครับผม เราจะมาทำ quest ของ แฟรงคลินมั้ง
My car, you damn moron!
เกิดอย่างมั้งครับผม ป่าเราไปเล่นกันดีกว่าครับผม
Hey, boo. I knew you couldn't stay away.
ว่าไงครับคุณดำ
Tanya, do you ever clean your raggedy bitch?
โอ้โหหน้าตามันคน แปลกประหลาดจริง ไปที่ สถานีตำรวจครับผม ใช่ป่าวะ น่าจะไป
You never could say no to me, Franklin Clinton.
เอา รถ
I ain't so cracked out I don't remember that night behind the burger shop.
Not this again. What, we was like 13?
ใจของมันครับผม
But you was a man after that night.
เอ้ยรถ เขาเรียกรถอะไรวะลืมนะ
Damn, every time with this shit. And nothing even happened.
ช่างมันเถอะครับผม
It's all good, baby.
ถึง แล้ว
I know that wound ain't healed.
ชื่ออะไรนะ ต้นยาปะ ถ้าจะไม่ผิดครับผม
That's our truck. You know the drill. Oh, look at you.
อันนี้มาเลยต้นยา
Hey, boo.
ชื่อเหมือน คนไทยเลย Wait for ต้นยา อ่านว่าต้นยาหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม ชื่อเหมือนภาษาไทยมาก
Hey, boo.
Man, I'm sorry, fool.
ชนไปเลยครับผม เกะกะครับผม
Dispatch, what you got?
ลบเจ้าหน้าที่กำลัง
10-4. We got an SUV in a handicapped spot without a sticker at the Lucky Plucker in Little Seoul.
ทำภารกิจครับ ผม
Do you copy?
You know I don't copy. I'm an original. <laughs> Yeah, we got you.
กดลงกดลง
JB still sick.
กดเลข 5 นะครับผม
Man, you sure you need me?
กดขึ้นกดเลข
Cause you look like you know what you doing.
8 นะครับ
One, I can't drive.
เรา กดลงค้างไว้
And two,
ก็ ปล่อยไว้งั้นนะ
this ain't no work for a lady.
Oh, you really fighting the feminist cause there, ain't you, Tanya?
ถ้า จะเอารถ ขึ้นก็ กด ถ
Like your aunt, you mean?
อยหลังมาก่อนนะครับผม
I saw her fake jogging the other day, chanting some whacked out nonsense.
แล้วกด Ctrl แล้วก็จะดึงทันที ครับผม เป็นไงเรา ได้รถแท็กซี่มาแล้ว
That bitch is crazy.
กด H เพื่อปล่อยครับผม
Yeah, that we can't agree on.
And I got qualifications, honey.
ตัว H
Like hell you do.
อ้าวแล้วทำไม
I got a certificate in cosmology.
มัน รถเป็นเลี้ยวเองอะ
You never seen my nails.
ปล่อยไปแล้วกัน กด H ค้างไว้นะครับ
What, you going into space now?
ผม มันถึงจะปล่อย
You always did think you were so clever. Remember Davis High?
เอา
You didn't learn shit at that school.
เหมือนยางรถไม่ดี
<laughs> And you got your math from the corner in Davis.
ไงไม่รู้ ไปที่ Illegally Park Car ใช่เปล่าครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ต้องถามหรอกผมไม่เก่งอังกฤษ
Jesus.
ต่อไปประมาณนั้นนะครับผม ใครรู้ว่าแปลว่าอะไรก็ พิมพ์ภาษาไทยข้างล่างได้ครับผม ไปเรามาทำเคสนี้ก่อน
Whatever, they'll live.
รถคันไหนเกะกะเราก็จะทำการซ่อมรถผมเอารถไป นี่ เอาคันนี้ไปเลย
Now that looked like the right car to you, Franklin?
วิธีการเครื่องรถครับผม ให้เราลงจากรถก่อน
What are you doing?
พอลงจากรถเสร็จปุ๊บ เล็งประมาณนี้ครับผม แล้วก็ยิงเข้าไป จะมีน้ำมันไหลออกมา ไหลมาแล้วครับผม เห็นปะ มอไซค์ก็ยิงตรงท่อรถเหมือนกัน เอาติดรถมึง โอ้ย รถเบน อุ้ยตกใจ
Oh my God!
เกินย้ายรถไฟไหม้ เอาให้ใจเย็นได้รถเราก็จะพังเหมือนกัน ขอเปิดเสียงไว้เลยนะ
What is going on?
นั่นแหละ ก็มันจะเป็นมอดโปรครับผม ไม่ต้องไปตกใจอะไรกันทั้งสิ้นครับผม
Oh my God!
ต้นยานี่ก็นั่งสบายเหลือเกิน ดู รถดิเท่มาก
What is going on?
ปล่อยไปเลย โอเค ได้ละ รถคันนู้นเนี่ย รถที่จอดทิ้ง ไว้
Oh my God!
ลัคกี้พักเกอร์
Punk ass!
เอา มันลงมาทำไมเนี่ย ต้นหญ้า โอ้โห นี่ต้องเริ่มใหม่อีกแล้วเนี่ย ลงมาทำไม เราไม่เริ่มใหม่ นะ
Dispatch, what you got?
เราจะพุ่งไปนู่นเลย
10-4. We got an SUV in a handicapped spot without a sticker at the Lucky Plucker in Little Seoul.
กด F6 อันนี้ผมตั้งแอร์เบรกไว้ไง
Do you copy?
ปุ่มคีย์ลัดเป็น F6 ของผม
You know I don't copy, I'm an original. <laughs>
เพื่อไม่ซ้ำ กับคีย์ลัดตัวอื่นนะ
Yeah, we got you.
ผม
JB still sick.
Man, you sure you need me?
โอเคถึงแล้ว
'Cause you look like you know what you doing.
F6 ลงมา โอเค
One, I can't drive. And two, this ain't no work for a lady.
ต้นหญ้ามันจะลงปะ
Oh, you really fighting the feminist cause there, ain't you, Tanya?
รอบนี้ไม่ลงจะ ทืบให้
Like your aunt, you mean? I saw her fake jogging the other day, chanting some whacked out nonsense.
ลงไปเลยอีดำ เกลียดมึง
That bitch is crazy.
Yeah, that we can't agree on.
And I got qualifications,
ดูด โอเค ดูดเสร็จเรียบร้อ
honey.
ย
Like hell you do.
I got a certificate in cosmology.
Park the car to the impound
You never seen my nails.
ไปที่ impound
What, you going into space now?
You always did. Hell no. Did think you was so clever.
ที่เดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้
Remember Davis High?
เควสนี้ผม เคยทำมาแล้ว
You didn't learn shit at that school.
ไอ้ต้นหญ้านี่แม่งชอบให้ผมไป
<laughs> And you got your math from the corner in Davis.
ขโมยรถเขามา <laughs> ใช่หรือเปล่าก็
This ain't a job for making new friends, is it?
ไม่รู้ เอารถที่เสียไป
I thought you been into some repo work.
ให้ผม มาช่วยอะไรประมาณนั้น
Yeah, that's true. Same shit, but nicer car.
ได้คอนแทค ต้นหญ้ามา
It's an honest dollar, and there ain't many of those around.
And honest,
โอเค
Whoa!
เกะกะเดี๋ยวยิงทิ้งหรอก
oh, man. This dollar that I ain't seen yet.
เดี๋ยวปัดยิงไส้ แตกเล
Man, JB need to get his head straight.
ย
JB's going through a hard time.
เฮ้ย รถอะไรวะเนี่ย ยิงแม่งเลย
A hard time sitting on his ass smoking crack.
เกะกะ เกะกะ
I gotta keep his hours up.
ป้า
Word is they gonna sell.
Word is they gonna sell the business.
สังเกตนะครับผม
I knew owner ain't good news for the drivers with no papers.
น้ำมันรถก็จะอยู่ข้างๆนะปกติ
JB sold his social for a piece 2 years back.
ก็เหมือนรถยนต์ ทั่วไปมันจะอยู่ข้างๆล้อนะผมสำหรับรถยนต์นะ
I see the problem, but I just don't see that as mine.
ถ้าเป็นพวกมอเตอร์ไซค์ให้ ยิงตรง
You too good to cover a brother now?
ที่เป็นฝาเปิดท่อน้ำมันนะ ผม
I'm here, ain't I?
เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะผม
I've been covering that brother for 20 years.
พวกบิ๊กไบค์อะไรประมาณนั้น
Stop swinging it around.
ใครเคยขี่รถบิ๊กไบค์อะไรประมาณนั้นอ่ะหรือว่ารถธรรมดาก็ได้อ่ะมันจะมีท่อน้ำมันอยู่ตรง
It ain't your dick.
ข้างๆคันเร่งอ่ะอยู่ตรงกลางครับผม โอเคถึงแล้วครับผม
Drop it in the marked area.
ถ้าผิด คำพูด ประการใดขออภัยด้วยนะครับผม
Same as before, honey.
โอเคถึงแล้วครับผม กด H ปล่อยลง มาแล้วก็ลง
I'll make it up to you, Franklin. You know I will.
เสร็จแล้ว ลงมาอีต้นหญ้า
See you round.
ซียูลาวอ้าวมึงด่ากูลาวเหรอ กูอุตส่าห์มาช่วยมึงมึงมาด่ากูลาวได้ไงวะ อีดอกต้นหญ้ามึงตาย ซะ
Take that, nigga.
อีดอก
Oh my God!
ทำข้าวมึงไม่ได้วะ
Shoot me then.
ฆ่าไม่ได้ต้องฆ่าด้วยรถ เฮ้ยมันไปแจ้งตำรวจทั่วชิบหายละทุบกระจกทิ้งแม่ง อ้าวกระจกแตกแล้วนะ เข้าไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนมีเฟซอะไรต่อย อ่ะมีเฟซอะไรเอ่ย ตรงข้างบนเฟซอะไรเอ่ยนะครับผมจะเป็นบ้านของแฟรงลินบ้านหลังที่2ครับผม เดี๋ยวเราไปเลยกันดีกว่า ว่าบ้านของแฟรงลินเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมพาไป ก็โอ้โหซิ่งอย่างเร็วครับผม เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด รถแรงรถแรงขออภัยรถแรงนะครับผม หลบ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 รถแรงรถแรงหลบ ถ้ามีหวอกดหวอแล้วนะครับผม ไวขนาดนี้กดหวออย่างเดียวครับผม ข้ามไฟแดงข้ามไฟแดง กดแคปล็อกสำหรับแฟรงคลินนะผม มันจะเปิดโหมดช้าให้ครับผม ถ้าถามว่าผมจะขี่แบบนี้ไม่ถนัดมากกว่า ผมต้องขี่แบบนี้มากกว่า ขี่แบบนี้แล้วมันดูเหมือนเท่ไง เหมือนขี่แบบของจริงเลย บ้านแฟรงลิน ถ้าจำไม่ผิด ต้องข้ามภูเขาไป มันจะมีไฟแดงอยู่ครับผม บ้านแฟรงลิน บ้านแฟรงลิน โอ้ชิต
My car!
น่าจะทางนี้นะครับผม แท็กซี่หรือรถดรีมเวิลด์เนี่ย แม่งสีรถเหมือนดรีม เวิลด์เลย
You got on lucky, homie.
สีรถเหมือนรถดรีมเวิลด์ ใครคิดว่าเหมือนบ้างอะ ไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า ไม่คุ้นทางเลย มาผิดทางอะหลงทาง ไปทางไหนวะ ทางนี้ปะวะ รถมันแรงอะ ขออภัยด้วยนะครับผม รถมันแรงจริง รถมันแรง โอ้โห จุกเลย จำไม่ได้ละ ไม่ได้มาเล่นนานละ นี่เริ่มต้นใหม่นะผม ไปทางลัดดีกว่า อู้ ทางลัดนี้ตายเลยนะผม สวยจริงๆ ทางลัดของผม <laughs> อย่าไปซีเรียส โรงพยาบาลแม่งปรับ 5,000 แพงชิบหาย แพงโคตร ผมชอบรถคันนี้มากที่สุดเลย มันเป็นอะไรที่แบบ เสียงเบามาก คอยฟังเสียงรถคันนี้นะ มันจะแบบเบามาก ขอยิงรถคันนี้ก่อนนะ
Hey, you enjoying yourself now, huh?
น้ำมันไหลออกมา เห็นปะน้ำมันไหลออกมาแล้ว ก็ยิงออกมานั้นนะครับผม เรากำลังไปบ้านแฟรงลิน เอ้ย บ้านแฟรงลินหลังที่2ครับผม รถลอย ถึงบ้านมิเชลแล้ว ถ้าจำไม่ผิดอยู่ตรงประมาณนี้แหละ บ้านมิเชล น่าอยู่หลังนี้แหละ เออ ใช่ด้วย บ้านมิเชล ขอปรับสภาพอากาศแป๊บนึง สภาพอากาศ สภาพอากาศ ผมขี้เกียจไปแบบ location นะ ไปแบบนี้สะดวกดีกว่า ชอบขับรถเล่น เล่นเพลินไปในตัวแล้วกัน ทางนี้ปะวะ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ อ๋อใช่ใช่ใช่น่าจะทางนี้แหละ มาแฟรงลินหลังที่สอง ตรงยาวตรงยาวตรงยาว ทำไมเสียงเหมือนฝนจะตกเลยวะ ทดสอบความจำครับผม น่าอยู่ประมาณนี้แหละ เราขึ้นเขาอีกรอบนึงนะนะถึงแล้วบ้านหลังที่สองของแฟรงลิน ตรงนี้ครับผม นี่หลังนี้หลังนี้เลย ถึงแล้วบ้านแฟรงลิน แต่ยังเข้าไปไม่ได้มั้งเข้าได้อะ เปิดได้ปะไม่ได้ยังไม่ใช่บ้านของแฟรงลินต้องทำภารกิจก่อน แฟรงลินแอบไปซื้อบ้านตอนไหนยังไม่รู้เลยครับผม ตรงนี้ก็จะให้เจ้าช็อปมันอยู่ตรงนี้ แล้วมีน้ำให้เล่น นี่บ้านของผมเอง หรูหรา อยากได้บ้านแบบนี้มาก ดูวิวสวยมากดูบ้านอะไรพวกนี้ แอบดูสาวแก้ผ้าอะไรประมาณนั้น ใช่หรือเปล่านะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปภารกิจสีเขียวกัน ก็จะมาไลฟ์ GTA V ให้ดู2ภารกิจแล้วกันทุกวัน ไม่รู้จะได้อัพทุกวันหรือเปล่า คอมผมก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปอัพแรมเพิ่ม เป็น16กิกตอนนี้ใช้8กิกอยู่ครับผม 1,600 บัต ตอนนี้ใช้เป็น CPU i5 นะครับผม การ์ดจอ2กิก การ์ดจอ2กิกครับผมเป็น Nvidia น่าจะดีกว่านะ ATI มันเหมือนร้อนๆไงไม่รู้อะไม่ค่อยชอบ ATI ก็เหมือน AMD ครับผม AMD มันจะร้อนกว่ามั้ง น่าจะประมาณนั้นนะ Intel มันจะเย็นครับผม ถ้าจะให้เลือกเลือกเป็น Intel ดีกว่า ถ้าเลือกเป็น AMD ก็แนะนำเงินจะงบจะถูกกว่านะ AMD งบจะใช้น้อย ถ้า Intel จะแพงหน่อย แต่เครื่องเย็นแน่นอน เจอคนถ่ายรูปปะเนี่ย ว่าละ อย่าถ่ายกู กูแสบตา
Let's go! You drive, I'll get the shot.
เอ้ารถกูไปไหน
Come on, come on!
กูไม่เอามอไซค์ได้ปะเนี่ย
Miranda Cowan, man! It's cement!
ไม่อยากขี่มอไซค์เลย มอไซค์แม่งกาก
Go, go! Get us right up alongside that limo!
What the fuck
Can't this go any faster?
มิรันดาคาครับผม
Fuck, man, I know, I'm trying.
ขับตามมิรันดาคานะผม รถของมิรัน ดา
Do not let her get away!
มิรันดานี่มันรถน้ำส้มหรือเปล่าวะ
Get me next to her window!
We might do better if you shut the fuck up.
พูดแล้วหิวเลยเนี่ย น้ำส้มน้ำแดงเนี่ย มิรินดานะเป็นมิรินดา
Get in there! I got nothing here, man!
อ้าวให้กูตามแล้วทำอะไรต่อ ถ่ายรูปอีก เลย
Come on, I can't shoot shit from here! Not that close!
แม่ง
Who the hell are you shooting at?
ไปไปดิไปดิ อ้าวกระสุนหมด
Come on, closer!
คุย
I get the idea, homie.
คุยเห็นด้วยการว่าคุย
Go, go! Invade that bitch's privacy, man!
คุย What the fuck
What the fuck do you think I'm doing?
ไม่มีอาวุธปืนลืมไปซื้อเลยตัวเนี้ย
Stick to that fucking limo like glue!
แต่ไม่ เชื่อ
Yeah.
ชนแม่งก็ได้เออถ่าย
Oh, yeah, yeah.
แม่งเลย
Oh, yeah, give me more, give me more.
สงสัยต้องถ่ายข้างๆหรือเปล่า
Let's go! Get in her face, man!
เดี๋ยวลองถ่ายข้างๆดูแล้วกัน รถมันเหมือนวิ่งช้ารถแม่งวิ่งไวใช่ไหม
Fuck you, Beverly! This one's mine!
เฮ้ยมีคู่แข่งด้วย
Oh, no, no, it's that bottom feeder Madison! Shit, he's getting the money shots!
โอ้โหรถเราวิ่งโคตรอืดเลย
Where's your dignity, man? Forget Miranda! We can't let him steal my exclusive! Get alongside him! I'll knock the weasel off! Stay on that bastard! For Christ's sake!
โอ้โหรถแม่งกากใช่ไหมเลยให้กูขี่รถกากๆนี้มานะ
Yeah, I got it.
เอาวงอาวุธไม่มีด้วยโอ้
Crank the gas! Come on!
เออรถ มันเริ่มช้า
What is Get alongside the...
What the fuck
You're scum!
Touch me and you're dead.
Scum!
What the fuck
So close!
Trying to play with the big boys.
Maybe if you shut up for a second.
Fuck you, Beverly. This one's mine. Are you crazy?
I'll slit your throat, Madison!
พ่อมึงขายฟักเหรอฮะ พ่อมึง ขายฟักเหรอพ่อมึง
Look out the way.
He fell off!
ขายฟัก เหรอ
What an amateur! Uh-oh! Looks like you wrecked your camera, Madison!
ยกล้อโชว์หน่อย
Okay, buddy, let's get out of here.
วุ้น วุ้น
I'm already late for another stakeout.
วุ้น วุ้น
There's a small parking lot by the Cafe Redemption Courtyard in Morningwood.
เฮ้ยรถไม่ ได้เร็วขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า
Drop me there, and you can keep the bike because I look after my people.
ใช้เกียร์อะไรทำไมอืดจัง โอ้โห ขับแค่ 70%
Look after your people? Man, I know when the ride is hot. If this is your bike, then I'm the fucking Pope, dog.
Okay, okay. Don't ruin the vibe.
60 โอ้ยคันนู้น 101นะเกียร์ 101นะ
I can't believe I didn't get a single photo. More history left undocumented.
Man, history will survive without another Cougar cross shot.
What the hell อะไรอ่ะกูมาจอดตรงนี้มา What the hell อะไร
All right, homie. It's been an education, dog. Look, keep on making the world a better place.
โอเคเพื่อน ไปก่อนนะเพื่อน บายบาย See you tomorrow. New contact Burberry กด continue ไหม save 10ขอเซฟแป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จปุ๊บ ขอลาก่อนแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ